ช่วง Daily Expert
กลับเข้าสู่ช่วง Daily Expert กันค่ะ ช่วงนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชมาให้คำแนะนำคำปรึกษาดีๆกับคุณผู้ชมกันนะคะ ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องของความรักค่ะ หลายๆคนนะคะ กลัวการมีความรักหรือว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆค่ะ อาจจะ มีความฝังใจจากรักครั้งเก่านะคะ หรือว่าอาจจะมีความกลัวต่างๆ นานาค่ะ ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นอาการจากโรคทางจิตเวชหรือเปล่านะคะ มีโรคกลัวความรักหรือไม่นะคะ ต้องมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญของเราเลยค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์นายแพทย์กานต์ จำรูญโรจน์จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีอาจารย์การค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เขาบอกว่า
สวัสดีครับ
จะมาขอคำแนะนำแล้วก็ปลดล็อกหัวใจกับอาจารย์การกันนะคะ
อืมครับ
ซึ่งอย่างที่พิมพูดมาค่ะ โรคกลัวความรักการมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่การเริ่มต้นครั้งใหม่เนี่ยถือว่าเป็นอาการหนึ่งของโรคทางจิตเวชไหมคะอาจารย์หรือว่ามันมีชื่ออาการเหล่านี้ไหมคะ
อืมอันนี้ก็คือผมตอบสั้นๆตอนง่ายๆตอนแรกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าไม่นะครับ
ค่ะ ไม่
<laughs> นะฮะ
ไม่นะคะ
ไม่ใช่โรคนะครับที่ผมบอกว่าไม่ใช่โรคเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ อืม
ในทางเขาเรียกว่าในทางจิตเวชเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมีเรื่องของการวินิจฉัยอยู่ที่เราเรียกว่า อันไหนน่าเข้าข่ายโรคอันไหนยังไม่ได้เข้าข่ายโรคนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เรื่องของการกลัวความรักการกลัวการมีความสัมพันธ์เนี่ยที่เราเอามาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ย มีการพูดกันถึงเรื่องนี้ในจิตวิทยา
อืม
แต่ไม่ใช่เรื่องของจิตเวชทางการแพทย์นะครับเขาพูดถึงเรื่องนี้ก็จะมีคำว่าถ้าใครสนใจคำภาษาอังกฤษนะครับก็จะมีคำว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
philophobia
อ่า
นะครับซึ่ง เป็นคำทางจิตวิทยาซึ่งพูดถึงเรื่องของการกลัวเนี่ยการกลัวการไปมีความรักการกลัวการไปมีความสัมพันธ์นะครับที่ลึกซึ้ง
ค่ะ
ในเชิงจิตใจนะครับ
ค่ะอืม
ที่ต้องย้ำไว้ก็เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเราพูดกันวันนี้เนี่ยทุกคนจะคิดว่าอันนี้เป็นโรคต้องมารักษาหรืออะไรเงี้ยนะครับ
เป็นโรคค่ะ อืมค่ะ
นะฮะซึ่งไม่ใช่เลยนะครับยังไม่มีการวินิจฉัยเรื่องนี้เกิดขึ้นเลย
อ่า ค่ะแล้ว philophobia คืออะไรคะ
ครับ ก็อย่างที่บอกครับเป็นภาษาของทางจิตวิทยาอันหนึ่งที่กำลังบอกถึงเรื่องของความกังวลหรือความกลัวในจิตใจของคนคนหนึ่งเนี่ยที่กำลังจะมีความสัมพันธ์
อือหือ อืม ค่ะ อือหือ
เรื่องว่าความสัมพันธ์กับ อีกฝ่ายหนึ่งในเชิงที่เป็นเชิงโรแมนติกเชิงที่เรารู้สึกดีๆกับเขาเชิงที่มีความรักกันอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วก็เกิดความกังวลว่าจะมี
อืม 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 ค่ะ
สิ่งนี้แล้วจะทำให้มีผลยังไงนะครับมีความกังวลว่า
ค่ะ
จะทำยังไงต่อไปได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะทำให้คนที่เป็น philophobia เนี่ยก็คือจะ ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใคร
ครับ
ในเรื่องของความโรแมนติกความรักหรือว่าการที่จะมีแฟนการที่จะมีครอบครัวซึ่งสาเหตุที่ทำให้กลายเป็นคนที่กลัวการมีความรักหรือว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ยค่ะมันมีสาเหตุจากอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ ครับต้องเริ่มต้นจากนี้ก่อนเลยครับว่าความกลัวเนี่ยก็คือสาเหตุแรกที่ทำให้มีความกลัวก็คือย้ำเหมือนเดิมครับเพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์นะครับ
ค่ะ อืม
มนุษย์มีมันสมองนะครับมนุษย์มีจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เนี่ยแหละที่มนุษย์เนี่ยมีเรื่องของภูมิปัญญาเหล่านี้นะครับที่มีทั้งจิตใจมีมันสมองเนี่ย
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ทำให้คนเรามีความกลัวขึ้นมานะครับ
อือหือ
เพื่อที่จะเป็นตัวสื่อสารให้บอกข้อมูลอะไรบางอย่างกับตัวเรานะครับว่า
อือหือ
เอ้สิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เราเจ็บปวดได้นะหรืออะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ความรักก็สามารถทำให้เจ็บปวดได้อะไรเงี้ยนะฮะก็เลยมีความกังวลมีความกลัวเกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่า
อืม
คนก็จะบอกว่าความรักนี่มันทำให้หล่อเลี้ยงเนาะพลังงานอะไรบางอย่างในตัวเราใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้เราเองเนี่ยเวลาที่สมมุติว่าคนเรามีคู่ครองหรือมีอะไรเงี้ยนะฮะก็จะทำให้
ค่ะ อือหือ
สามารถรู้สึกปลอดภัยได้รู้สึกมีการเชื่อมโยงได้นะครับ
ค่ะ อือหือ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นของสาเหตุว่าทำไมคนเราถึงมีความกลัวแล้วทำไมความรักถึงสามารถที่จะน่ากลัวได้นะครับแล้วก็ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันถึงเป็นประเด็นอย่างมากนะสำหรับ
อืม ค่ะ อืม
คนจำนวนหนึ่งที่ทำให้ภาษาทางจิตวิทยาเนี่ยถึงกับต้องเอามาพูดเลยว่ามันมีความกลัวสิ่งนี้
ค่ะ
นะครับก็เพราะว่าคนเราอาจจะมีปูมหลังที่แตกต่างกันนะครับในความที่เอ๊ะทำไมเรื่องนี้มันอาจจะถึงคล้ายๆกับเป็นคอนฟ
อืม
lict หรือว่าเป็นปมอย่างหนึ่งนะครับนะฮะเช่นเรื่องของในอดีตในวัยเด็กอาจจะเคยมีเรื่องของเนี่ยครับเรื่องของความรักที่
ค่ะ อือหือ
ขาดพร่องไป
อือหือ
นะครับหรือบางทีมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้กลายเป็นว่ารู้สึกว่าเรื่องของความรักหรือการมีความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งนะครับ
อือหือ ค่ะ อือหือค่ะแล้วอาการของฟิโลโฟเบียหรือว่าโรคกลัวการมีความรักการตกหลุมรักแบบนี้ค่ะเขาจะมีอาการยังไงบ้างคะอาจารย์
อืม ย้ำเหมือนเดิมนะครับก็อาการที่เรากำลังพูดถึงนี้ไม่ใช่อาการของโรค
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่โรคนะคะ
นะครับแต่เป็นภาวะนี้นะครับ
อือหือ
ว่าจะมีลักษณะยังไงได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ของความกลัวนะครับที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนสากลทั่วไปของความกลัวในทุกอย่างนะครับเวลาคนเรามีความกลัวเกิดขึ้นเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยทางร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคือมีพวกเรื่องของ
อือหือ อือหือ อืม อืม
การทำงานที่เหมือนเวลาเราเครียดมากๆเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คืออาการที่อาจจะเกิดขึ้นได้คือพวกที่เราสังเกตได้นะฮะใจสั่น
ค่ะ อืมอืม
นะครับ ช่วงนั้นอาจจะมีเรื่องของ การรู้สึกกล้ามเนื้อเกร็งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเป็นความกังวลที่
อืม
เวลาไปส่งผลกับร่างกายก็จะเกิดอาการแบบนี้ได้หายใจเร็วหายใจแรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันเรื่องของด้านความคิดนะครับ
อือหือ
ก็อาจจะมีการคิดไปถึงอนาคตคิดไปถึงเรื่องนั้นซ้ำๆนะครับเช่นว่าเอ๊ะถ้าเราเอง
ค่ะ อืม
แบบเจอคนนี้นะ
ค่ะ
ที่เรากำลังรู้สึกว่าเอ๊ะเราอาจจะตกหลุมรักเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อือหือ
ก็จะคิดซ้ำๆว่ามันจะเป็นยังไงบ้างหรือเอ๊ะมันจะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเจอเขาอีกก็อาจจะทำให้เกิดความกังวลความกลัวอย่างมากขึ้นมาไหมหรืออะไรเงี้ยนะฮะก็จะมีการคิดซ้ำๆแล้วคิดกังวลล่วงหน้าไป
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เจอได้เลยก็คือเรื่องของการหลีกเลี่ยงนะครับเพราะแน่นอนทุกสิ่งที่คนเรากลัวเนี่ยอาการอย่างหนึ่งที่จะตามมาก็คือการหลีกเลี่ยงสิ่งนั้น
อืม อ่า ค่ะ
นะครับเช่นว่าก็จะกลายเป็นว่า ถ้าความรักเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าคนคนนั้นกลัวนะครับก็อาจจะหลีกเลี่ยงการที่จะไปมีความสัมพันธ์นะครับที่แน่นแฟ้นหรือใกล้ชิดกับอีกคนหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ อือหือ
หรือว่าหลีกเลี่ยงที่จะคอยสังเกตดูว่าอารมณ์เราเป็นยังไงรับรู้ว่าตอนนั้นเราก็มีความรักนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมีการหลีกเลี่ยงไป
ค่ะ อืม ค่ะพอเป็นลักษณะของโฟเบียแบบนี้ค่ะ
ครับ
มันจะต้องมีการ รักษาบำบัดหรือว่าการที่จะมาดูแลตัวเองยังไงได้บ้างไหมคะ
ครับก็ ต้องบอกตามอย่างนี้ก่อนครับว่าด้วยความที่ไม่ใช่โรคเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะเป็นภาวะที่
ค่ะ
ต้องบอกว่าไม่ได้จำเป็นในแง่ของทางการแพทย์ที่จะต้องมีรับการรักษา
อืม อืม ค่ะ
นะครับ แต่คิดว่าอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ผู้ที่กำลังประสบกับเรื่องนี้นะครับเช่นการกลัวการมีความสัมพันธ์หรือการกลัวตกหลุมรักคนอื่นหรืออะไรเงี้ยนะฮะ
อือฮึ ค่ะ อืมค่ะ
จะรู้สึกว่า เขากำลังเจอสถานการณ์เนี้ย แล้วมันเป็นประเด็นที่ทำให้เครียด
อืม
แล้วอาจจะส่งผลกับชีวิต ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้นะมันก็เป็นสิ่งที่น่ามาทำงานหรือว่าน่ามาพูดคุยกับอาจจะเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือหรือว่าจิตแพทย์ได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าการที่มาพบจิตแพทย์ในปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นโรคเสมอไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเวลาที่มันมีความเครียดกับเรื่องอะไรมากๆก็สามารถนำมาปรึกษากันได้นะครับ
อือฮึ อืม
ซึ่งนี่แหละครับในคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องของการกังวลหรือการกลัวว่าจะมีความสัมพันธ์กลัวว่าจะมีความรัก
ค่ะ อืม
ถ้ารู้สึกว่าส่งผลมากก็จะมาบำบัดกันในเชิงที่ลองมาพูดคุยดูว่า
อือฮึ
มันมีประเด็นยังไง มันมีความรู้สึกยังไงแล้วมันส่งผลกระทบยังไงแล้วเราค่อยหาทางในการที่จะบำบัดหรือดูแลกันก็สามารถทำได้ครับ
ค่ะ อือฮึ อือหือ ค่ะมันสามารถที่จะ บำบัดหรือว่าแก้ไข อาการโฟเบียของตัวเองด้วยตัวเองไหมคะอาจารย์อย่างเช่นถ้าเกิดเรารู้แล้วเราเป็นคนที่แบบกลัวเรื่องของการที่จะไปตกหลุมรักหรือว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใคร
ครับ
จะมี how to ไหมคะว่าเราควรจะต้องเริ่มต้นยังไงที่เราอยากที่จะรักษาให้อาการเหล่านี้มันดีขึ้นได้ด้วยตัวเองอะค่ะ
ครับครับ
อือฮึ
จริงๆก็ด้วยความที่ตรงนี้ไม่ได้เป็นโรคอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการบำบัดด้วยตัวเองมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยมีประสบการณ์ด้วยซ้ำนะครับว่าเฮ้ยสมัยก่อนนะเราเคยที่จะกังวลเรื่องนี้มากกลัวเรื่องนี้มาก
ค่ะ เนี่ย ค่ะ
แต่อยู่ๆไปใช้ชีวิตไปนะครับพอโตขึ้นก็เรียนรู้มากขึ้นรู้สึกว่าที่จะกล้าที่จะก้าวเข้าไปมีความสัมพันธ์หรือว่ามีความรักได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเกิดการบำบัดโดยตัวเองในทุกๆวันได้อยู่แล้วนะครับ
อือหือ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมนะคะ
แต่ถามว่าถ้าคนที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองจะมีประเด็นนี้เป็นประเด็นของชีวิตเนี่ยจะเริ่มต้นจากยังไงนะครับ
อืม
ผมแนะนำเลยว่าเริ่มต้นจากอย่างแรกเลยง่ายๆก่อนคือความรักเนี่ยเป็นธรรมชาติของจักรวาลใบนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะแล้วมันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น
อือหือ อืม
แล้วมันก็จะเป็นธรรมชาติด้วยว่ามันจะส่งผลต่อจิตใจของเรานะครับ
อือ
ไม่ว่าจะเป็นบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันเป็นพลังอ่ะเป็นเรื่องที่เป็นความชอบเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น
อืม
แต่ในขณะเดียวกันก็อย่างที่บอกไปแล้วด้วยความที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับมนุษย์นะครับก็สามารถทำให้เกิดความกลัวได้เพราะฉะนั้นความกลัวที่เกิดขึ้นก็เป็นธรรมชาติเหมือนกัน
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ
ผมเคยอยากให้เริ่มจากอย่างนี้ก่อนเลยครับว่ามันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วแต่มันก็เป็นสามารถเป็นเรื่องที่น่ากลัวได้
อือหือ
นะครับ แต่พอมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวปุ๊บเนี่ยบางทีโดยอัตโนมัติของเราเราก็มักจะหลีกเลี่ยงนะครับถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัว
อือหือ ค่ะ
นะครับถามว่าหลีกเลี่ยงผิดไหมก็ไม่ผิดอีก
อืมค่ะ
นะครับนะฮะเป็นสิ่งธรรมดาที่บางทีเวลามันกลัวเราก็หลีกเลี่ยง
อือหือ
นะครับ แต่ลองค่อยๆดูครับบางทีถ้าเราหลีกเลี่ยงมันไปเรื่อยๆเนี่ย
อือหือ
ก็อาจจะทำให้สิ่งที่มีความหมายกับเราเนี่ยมันคล้ายๆกับห่างไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อือหือ ผ่านไป ค่ะ
นะครับ
อือหือ
เพราะฉะนั้นลองค่อยๆกลับมาดูตรงนี้ครับว่า ความรักหรือว่าการมีความสัมพันธ์ในเชิง ลึกกับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นกับเราขณะนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับถ้าเรารู้สึกว่ามันสำคัญนะครับ
อือหือ อืม ค่ะ
บางทีการที่เราต้องอนุญาตให้ตัวเองเนี่ย
อือหือ
สามารถที่จะไปเผชิญกับความกลัวนั้นได้ก็จะเป็นเรื่องที่
อือหือ
อาจจะสำคัญกับตอนนั้นนะที่เราอาจจะต้องลองจำเป็นลองไปดูนะครับ
อืม อือหือ
บางทีก็จะเหมือนกับรู้สึกว่าเรากำลังเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัว
ค่ะ
แต่ว่านั่นแหละครับถ้าเราไปผ่านเข้าไปสู่สิ่งที่น่ากลัวได้เราก็จะสามารถทำในสิ่งที่เราให้ความสำคัญเช่นการมีความสัมพันธ์เชิงลึกกับอีกคนหนึ่งได้
อือหือ อืม ค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะมีรายละเอียดแล้วก็ซับซ้อนเหมือนกันเพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วย
นะครับ ครับ ใช่ครับ
ว่าความรักในตัวบุคคลนั้นน่ะถือว่ามีความจำเป็นแล้วมีความสำคัญขนาดไหนการเผชิญหน้ากับความกลัวของแต่ละคนก็ ไม่เหมือนกันหรือว่าไม่เท่ากันด้วยหรือว่าการเผชิญหน้าบางคนอาจจะเป็นสิ่งที่ดีแต่สำหรับบางคนอาจจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับผมเชื่อว่าความรักนี่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนนะครับ
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าความรักในเชิงไหน
อืม อือหือ
อันนี้มันมีความต่างกันไปนะครับ
ค่ะ
เช่นในเชิงชู้สาวเรื่องของสามีภรรยาก็จะเป็นทางหนึ่ง
อืม
ของครอบครัวก็จะเป็นทางหนึ่งนะครับ
ค่ะ อือหือ
ของเพื่อนฝูงก็จะเป็นทางหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความรักเนี่ยมันมีหลายรูปแบบอยู่แล้วนะครับ
อือหือ
เพียงแต่ว่าณตอนนั้นณช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยนะครับ
อือหือ
มันบางทีมันคล้ายๆกับมันมีลำดับความสำคัญเหมือนกันที่ว่าณตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ณส่วนไหนเป็นส่วนที่สำคัญก็อาจจะต้องลองดูครับในชีวิตของแต่ละคนที่ต่างกันไป
อ่ะ นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นความรักนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์เลยแต่ว่าความรักก็มีหลากหลายด้วยกันไม่ใช่แค่ความรักในเชิงชู้สาวอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราว่าเรื่องราวของความรักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะพูดกันเยอะเหมือนกันนะคะอาจารย์
นะครับ <laughs> ครับ
อ่ะ ไปพักกันก่อนสักครู่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ